สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนขนมไทยกับครูยุ้ย KASIRA ทองเชื้อนะคะ วันนี้ครูยุ้ยจะพาผู้เรียนทุกท่านมาสู่โลกของขนมไทยกับเมนูที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวปิ้งนะคะ เรามาดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นส่วนประกอบข้าวเหนียวปิ้งนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวมูนค่ะ ข้าวเหนียวมูนครูยุ้ยได้สอนในคลิปวิดีโอครั้งก่อนไปแล้วนะคะ เรื่องของข้าวเหนียวมูนนะคะ เราก็สามารถนำสูตรวันนั้นนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ไปมาใช้ในข้าวเหนียวปิ้งค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกงอมนะคะ แล้วก็มันเทศกวนค่ะ ให้ผู้เรียนเตรียมใบตองด้วยนะคะ เราจะฉีกนะคะ ใบตองให้มีขนาดความกว้าง สี่ นิ้วนะคะ ไม้กลัดค่ะ อุปกรณ์สำคัญที่ใช้ในการปิ้งนะคะ ก็จะเป็นเตาย่างไร้ควันนะคะ ถ้าบ้านไหนไม่มีนะคะ เราก็สามารถใช้เตาแก๊สก็ได้ค่ะ หรือว่าเตาถ่านนะคะ ตามสะดวกได้เลยค่ะ ก่อนอื่นครูยุ้ยจะมาทำตัวไส้มันเทศนะคะ ก็จะมีมันเทศนะคะ กะทิค่ะ จะเป็นกะทิสำเร็จรูป แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ค่ะ เราก็จะนำมันเทศที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ มาบดนะคะให้ละเอียด จากนั้นก็นำใส่กระทะทองเหลืองนะคะ หรือจะใส่กระทะเทฟลอนก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ จากนั้นก็ให้คนส่วนผสมให้เข้ากัน เปิดไฟนะคะ แล้วก็กวนนะคะ ให้ตัวไส้เนี่ยค่ะแห้ง ไฟที่เราจะใช้ในการกวนนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนค่ะ เวลากวนจะต้องกวนนะคะ ให้ถึงก้นของหม้อหรือกระทะนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนแห้งเลยนะคะ พอแห้งดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็ตักใส่ภาชนะไว้นะคะ ทิ้งให้เย็นค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเตรียมกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าที่ใช้นะคะ จะเป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมค่ะ เราจะต้องนำไปล้างก่อนค่ะ แล้วก็จะมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ผ่านะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ อันนี้ครูยุ้ยจะผ่าอยู่นะคะ หกชิ้นนะคะ ในลูกนี้ แบบนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมใบตองนะคะ นำใบตองนะคะ ให้เอาด้านที่เป็นด้านนวลนะคะ ให้อยู่ด้านใน จากนั้นก็ม้วนกรวยนะคะ เอาด้านที่ด้านหนาค่ะ เป็นด้านที่ม้วนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวเหนียวมูนค่ะ ใส่ไปในชั้นแรกเลยนะคะ กดลงไปแต่อย่ากดแรงค่ะ จากนั้นตามด้วยกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็ปิดทับด้วยข้าวเหนียวมูนอีกทีหนึ่งนะคะ ก็กดลงไปค่ะ อย่ากดแรงนะคะ แต่กดให้แน่นค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาพับนะคะ ด้านหน้าของกรวยลงไปนะคะ ตามภาพได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับด้านข้างนะคะ ซ้ายหรือว่าขวาก็ได้ค่ะ พับเข้าไปนะคะ มาหาจุดกึ่งกลาง จากนั้นนะคะ ก็จะพับใบตองมาด้านหน้านะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะใช้ไม้กลัดนะคะ ยึดติดใบตองนะคะ ให้ติดกันค่ะ ทีนี้จะทำสัญลักษณ์ว่าถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าก็จะใช้ไม้กลัดนะคะ หนึ่งอันนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ก็คือลักษณะที่ได้นะคะ จะเป็นทรงกรวยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวไส้มันนะคะ ไส้มันเทศค่ะ เริ่มต้นก็เหมือนกันเลยนะคะ เราเอาด้านนวลนะคะ หงายขึ้นนะคะ จากนั้นก็ม้วนใบตองเป็นทรงกรวยนะคะ โดยเราจะม้วนทางด้าน ด้านหนาค่ะ ด้านที่ติดกับโคนกลางของใบตองค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวเหนียวมูนลงไปก่อนนะคะ ชั้นแรก ตามด้วยไส้ค่ะ อันนี้จะเป็นไส้มันเทศนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะใส่ไส้เผือกนะคะ เราก็ใช้ไส้เผือกแทนมันเทศได้เลยค่ะ วิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมเหมือนกันเลยนะคะ เมื่อเราใส่ไส้แล้วนะคะ เราก็จะปิดทับด้วยข้าวเหนียวมูนชั้นบน แต่ข้อพึงระวังนะคะในการใส่ไส้มันเทศหรือว่าเผือกนะคะ เราจะต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าตัวลักษณะเนื้อของเขาจะอ่อนกว่ากล้วยน้ำว้านะคะ เวลาเรากดเนื้อ ถ้าเรากดแรงอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อไส้ก็จะทะลักออกมาค่ะ เวลาทำต้องทำให้อย่างเบามือด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะพับด้านหน้าของกรวยนะคะ ลง ลงไปค่ะ ตามด้วยด้านข้างนะคะ แล้วก็พับด้านแหลมที่เหลือค่ะ เข้ามาหาตัวเราหรือว่าออกไปก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะใช้ไม้กลัดค่ะ นะคะ กลัดนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ดูซ้ำนะคะ ว่าเราจะพับ ด้านที่เหลือทบลงมาแบบนี้นะคะ เมื่อเราจัดรูปทรงให้สวยงามแล้วนะคะ เราก็ใช้ไม้กลัดนะคะ กลัดเพื่อให้ใบตองนั้นยึดติดกัน อันนี้นะคะก็จะทำสัญลักษณ์โดยที่จะใช้ไม้กลัดอยู่สอง สองอันนะคะ กลัดลงไปที่ใบตองค่ะ เพราะว่าเวลาเรานำไปปิ้งแล้วนะคะ เราก็จะไม่ได้สับสนค่ะ ว่า ไส้ไหนคือไส้ไหนนะคะ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์แทนอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ไส้มันเทศของเรา ต่อไปนะคะจะนำไปปิ้งบนเตา ย่างไฟฟ้าเลยค่ะ อันนี้เป็นเตาย่างไฟฟ้าไร้ควันนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเตาแก๊สนะคะ หรือว่าจะเป็นเตาถ่านใช้ได้หมดเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นเตาอบ ลมร้อนก็ใช้ได้นะคะ อันนี้เราจะ ค่อยๆปิ้งนะคะ ทีละด้านของเขา แบบนี้นะคะ เมื่อด้านหนึ่งสุกแล้วนะคะ เราก็จะพลิก ให้สุกโดยทั่วกันเลยค่ะ อย่า อย่า ปิ้งนานเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อข้าวด้านในอะค่ะ จะแข็ง แล้วก็อาจจะไหม้ได้นะคะ ใบตองที่ครูยุ้ยใช้ในครั้งนี้นะคะ ครูยุ้ยใช้ใบตองชั้นเดียวนะคะ ก็จะต้องระวังในการใช้ไฟด้วยค่ะ ถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเกินไป ใบตองของเราซึ่งมีชั้นเดียวเนี่ยค่ะ ก็จะไหม้นะคะ เนื้อข้าวก็จะทะลุออกมาได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครใช้เตาถ่านนะคะ จะแนะนำให้ใช้ใบตองสองชั้นค่ะ เพราะว่าความแรงของเตาถ่านนั้นจะแรงมากกว่า แบบนี้นะคะ เราก็จะต้องคอยหมั่นพลิกด้วยนะคะ ถ้าเกิดสุกแล้วก็ค่อยหมั่นพลิกไปทีละด้านนะคะ เราพลิกทีละด้านจนครบแล้วนะคะ เราก็จะได้ข้าวเหนียวปิ้งนะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ แบบอย่างในรูปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมานำออกจากเตานะคะ ตัวข้าวเหนียวปิ้งนี้นะคะ มีความร้อนอยู่ควรจะใช้อุปกรณ์ในการ คีบจับนะคะ เพราะว่าป้องกันการ อันตรายอะค่ะ ที่เกิดจากความร้อนที่มือเราจะต้องไปสัมผัสด้วยนะคะ แบบนี้เราก็ได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะเปิดนะคะ แกะใบตองดูด้านในกันนะคะว่า ข้าวมันปิ้งหรือข้าวเหนียวปิ้งของเราเนี่ยค่ะ หน้าตาเป็นยังไงกัน อ่า อันนี้จะเป็นไส้กล้วยนะคะ ซึ่งมีไม้กลัดนะคะ หนึ่งอัน แบบนี้นะคะ นี่จะหอมมากเลยค่ะ เวลาแกะออกมานะคะ อ่ะ ลองดูอีกหนึ่งอันนะคะ อ่า อีกหนึ่งอันก็จะเป็นไส้มันเทศนะคะ อันนี้สัญลักษณ์คือไม้กลัดอยู่สองอันนะคะ เวลาแกะไปก็หอมไปนะคะ กลิ่นหอมของใบตองแล้วก็หอมกะทิด้วยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นไส้มันเทศของเรา แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ข้าวเหนียวปิ้งของเรา ครูยุ้ยจะรอติดตามผลงานของผู้เรียนทุกท่านเลยนะคะ ยังไงส่งกันเข้ามา วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ